สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเรียงแผงไข่สำหรับให้คอกจิ้งหรีดเนาะครับ วัตถุประสงค์ของการเรียงแผงไข่นะครับสำหรับให้คอกจิ้งหรีด การเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ ก็คือเป็นการสร้างที่อยู่ เป็นการสร้างหม่องลี้หม่องซ่อนให้กับจิ้งหรีดนะครับ จิ้งหรีดเพิ่นจะเข้าไปลี้ หรือว่าเข้าไปอยู่ในแผงไข่เนี่ย เวลาที่เพิ่นลอกคราบนะครับ เวลาที่เพิ่นนอนนะครับ เวลาที่เพิ่นพักผ่อนนะครับ ที่เราจำเป็นต้องมีการเรียงแผงไข่นะครับ เพื่อที่จะให้จิ้งหรีดเนี่ยสามารถหลบซ่อนได้นะครับ ถ้าเวลาเพิ่นลอกคราบนะครับ ร่างกายเพิ่นสิอ่อนแอนะครับ เพิ่นก็สิเข้าไปลี้อยู่ในซอกของแผงไข่ที่เราเรียงไว้นะครับ ซึ่งมื้อนี้ผมสิมาแนะนำวิธีการเรียงแผงไข่แบบปีกผีเสื้อนะครับ ก็ทุกมื้อนี้นะครับที่เพิ่นนิยมกันครับ ก็มีหลักๆสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือปีกผีเสื้อตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งก่อนนะครับ แล้วก็แบบที่สองก็คือแบบนมชนนมนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกเทื่อหนึ่งสำหรับนมชนนมนะครับ ที่นี่นะครับผมจะมาแนะนำการลักษณะของแผงไข่นะครับ ตรงนี้เป็นแผงไข่กระดาษนะครับ ที่ผ่านการตากแดดแล้ว ตากแดดฆ่าเชื้อนะครับ ตรงนี้แผงไข่นะครับสิมีลักษณะแตกต่างกันคือสองด้าน ด้านนี้สิเป็นด้านหยักนะครับ ส่วนด้านนี้สิเป็นด้านเรียบนะครับ ด้านนี้ด้านเรียบนะครับ เวลาเราเรียงนี่ เราสิให้มันอยู่ในลักษณะเดียวกันนะครับ ด้านเรียบก็คือต้องอยู่กับฝั่งด้านเรียบนะครับ ส่วนด้านหยักก็คือต้องอยู่กับฝั่งด้านหยักนะครับ ทีนี้เอามาเรียงกันเลยนะครับ ปรับกล้องนิดนึงนะครับ ปรับมุมกล้องให้มันเห็น ตรงนี้ผมเอาด้านหยักนะครับขึ้นมานะครับ ด้านหยักฝั่งนี้ เวลาผมเรียงก็จะเอาสองนมนะครับ สองนมนี้ <coughs> สองนมนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวเกี่ยวกันนะครับ บางฟาร์มนะครับ เพิ่นก็สิเอาสามนมนะครับ หนึ่ง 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 สอง สาม นี่นะครับ สามนมนี่ก็ได้คือกันนะครับ สามนมก็ได้ สองนมก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของเฮา แล้วแต่เฮามักนะครับ สองนมกับสามนมนี่ มันจะต่างกันที่พื้นที่มันนะครับ สองนมก็สิได้หลาย ได้พื้นที่หลายขึ้น ส่วนสามนมก็พื้นที่แคบลงนะครับ แคบลงนี่จะเหมาะกับ บางฟาร์มที่เพิ่นต้องการที่จะให้คอกมันมีพื้นที่โล่งหลายนะครับ แต่ว่าของผมอันนี้อากาศมันก็บ่ร้อนปานใดนะครับ ผมก็บ่ได้ต้องการความโล่งปานใดนะครับ ก็เลยใช้เป็นสองนมนะครับ เพื่อให้พื้นที่ลี้พื้นที่ซ่อนมันหลายนะครับ ตรงนี้เราก็เรียงไปเรื่อยๆเลยนะครับ เอาด้านนี่แหละครับ อีกเรื่องหนึ่งมันจะมีด้านหยาบ ฝั่งนี้ด้านหยาบ ฝั่งนี้ด้านเรียบ สังเกตเบิ่งนะครับ แผงไข่จะมีหยาบกับเรียบ เราต้องเอาด้านหยาบนี่มาชนกับด้านเรียบนะครับ เรียงไปเรื่อยๆ มันก็จะซ้อนกันได้เองหรอกครับ บ่ยากครับ ง่ายๆ เรียงไปเรื่อยๆครับ เรียงไปจนเฮาพอพู้นนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปใส่คอกนะครับ เพื่อที่จะเป็นหม่องอยู่ให้จิ้งหรีดเพิ่นนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ปีกผีเสื้อนี่ครับ แกนกลางของผีเสื้อ โตผีเสื้อครับ อันนี้ปีกผีเสื้อ ปีกซ้ายขวาสองข้างนะครับ เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าปีกผีเสื้อนะครับ เวลาจิ้งหรีดเพิ่นเข้าไปลี้ไปซ่อนโต เพิ่นก็จะเข้าไปนำฮูนี่แหละครับ เข้าไปนำฮู ซ่อนโตเข้าไปข้างในนี่ เวลาลอกคราบลอกหยังนะครับ ลอกคราบก็จะเข้าไปอยู่ในนี้ อาศัยอยู่ในนี้ นอนอยู่ในนี้นะครับ เพื่อบ่ให้หมู่กัด บ่ให้หมู่มากวนนะครับ เวลาลอกคราบนะครับ เดี๋ยวตัวนี้รอผมสิพาเอาไปใส่คอกเลยนะครับ ไปครับ นี่เป็นคอกจิ้งหรีดนะครับ ที่ผมเตรียมไว้นะครับ แผงตรงนั้น ผมขออนุญาตวางก่อนนะครับ แผงตรงนั้นนะครับ ที่ผมเรียงไว้นะครับ ก็เป็นแบบปีกผีเสื้อนะครับ เรียงไว้บางส่วนแล้วนะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับ เวลาพี่น้องสิเอาไปลองเรียงเบิ่งนะครับ นี่ผมวางกล้องไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้เป็นแผงที่เราเรียงมาเมื่อกี้ครับ ก็จะเอามาต่อกันกับตัวนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็เอาด้านนี้นะครับ ชนเข้าไปเลยนะครับ ครับ ต่อกันยาวมาเลยนะครับ ต่อกันมาเรื่อยๆนะครับ เอานี่ดันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิล้ม สำหรับตรงนี้นะครับก็คือต่อยาวมาจากด้านบน ด้านบนพุ้นนะครับ มาจนสุดไม้เลยนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็สิได้มุมกว้างประมาณนี้นะครับ ส่วนไม้นี่ก็คือผมเอาฮองไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาขวดน้ำฮองไว้ เพื่อที่จะให้มันมีช่องว่างระหว่างพื้นกับแผงไข่นะครับ นี่ครับ จะมีช่องว่างนี่เพื่อให้อากาศถ่ายเทนะครับ ช่องว่างนี่ก็อยู่ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับ ประมาณ 10 เซนนะครับ ก็สิเฮ็ดให้อากาศนี่ถ่ายเทได้สะดวกนะครับ จะบ่เกิดแก๊สนะครับ ตัวนี้เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ ครับ สำหรับการเรียงแผงไข่นะครับ แบบนมชนนมนะครับ ก็สิอธิบายให้พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับแบบปีกผีเสื้อนี่ก็ขอจบการบรรยายไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ถ้าพี่น้องบ่เข้าใจหรือว่ายังสงสัยหม่องใดก็สามารถติดต่อโทรมาสอบถามได้นะครับ 0899862324 นะครับ เดี๋ยวผมแนะนำวิธีการเรียงแผงไข่ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ